ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead by Daylight เวอร์ชั่นเต็มนะครับผ่ามทามโอเคจะใส่เอฟเฟกต์นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลา 3:06 นะครับ ซึ่งผมจะมาก็เซียนนะครับ ก็อยากจะลอง จับแทงสักตาครับ คือมันมี bug อ่ะ มันมีเจอแต่ add-on Trapper นะครับ สิ่ง add-on ที่ผมจะใช้นะครับ ผมก็จะเอาเป็น ป้ายหลุมศพของจูดิสนะครับ ก็คือ เมื่อเราอยู่ขั้น3เนี่ย เราสามารถฆ่า ผู้รอดชีวิตได้ ส่วน perk นะครับ ผมก็จะเป็นขาแมงมุม Save the Best for Last ตีของตก แล้วก็ เอาเป็นบาร์บีคิวมาแล้วกันนะครับ คือก็ดูดอะแล้วเผื่อ เขาไฟฉายมาแล้วผมรำคาญนะ ผมก็เลยตีให้ลมแล้วกัน เพื่อให้เขาไม่มีไฟฉายเช่นหรือกล่องพยาบาลหรือเครื่องปั่นได้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ จุ๊บจุ๊บบาร์บีคิวด้วย โอเคครับผม เรามาแล้วนะครับ ด่านกับ Ghostface ที่ผมเล่นเมื่อกี้เลยนะครับ ไป มันผมเห็นแล้วนะครับ ไม่ละ ถ้าใครยังไม่เห็นนะครับ เขาอยู่เครื่องข้างหน้าที่ผมกำลังเดินไปเลยนะ เห็นไหม ดูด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  ดูดดูดดูด ดูดยาวๆ เขาเห็นผมนั่นอ่ะ แต่เขาไม่กลัวผมเลยอ่ะ จับแทงนะ มาครับเฟส3อะ ไม่ต้องไล่ล่าแล้วครับ ไล่ต่อครับ ไล่ต่อ โอเค เป็นความผิดของพวกเขานะครับ ที่ทำให้ผมดูดได้เยอะขนาดนี้ ไกลไปเปล่า เฮ้ย เฟส2ละ เฮ้ยเกินอันนี้เกิน พาวนสักไกลเลย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้อยู่ไกล ดูทะลุกำแพงไม่ได้ ต้องพาผมไปบ้านเล็กอีกอะ ได้ครับ ได้ครับบ้านเล็กก็บ้านเล็กครับมาเลยครับ เก่งเหรอครับ เก่งเหรอครับ เอ้ยทำไมต้องชอบเด้งนี่ผมหิวข้าวมากเลยตอนนี้ คุณผู้ชม ผมหิวข้าว ผมหิวข้าวมากๆเลยสองคนเลยสองคน โอเค เขาอยู่ในตู้นะครับ คือผมว่าไม่น่าเอา Save the Best for Last มานะครับ แล้วผมมีบาร์บีคิว โอ้โหวิ่งสักไกลเลย ไม่ได้อยู่นี่ น่าจะไปข้างหลัง เจอละ ไม่ใช่เมื่อกี้ตาฝาด ไม่ใช่ฮะคนนี้เขาโชคดีแน่เลยอะ โห แม่งดิ้นตาย โคตร โคตรชั่ว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่มี คือมองง่ายมาก บอกเลย <laughs> คุมโคตรง่ายตรงเนี้ย ทุกคนครับ ผมจะจับแทงครับ อะไรครับเนี่ย เขาขอออก เขาขอออกอ่ะ โอ้เมื่อกี้ผมจะจับแทงอ่ะ เอาละ เอาเร็วๆผมจะจับแทงนะครับ เร็วอย่าหมดอย่าหมด โอเค ใช่เพื่อน ทุกคนครับ ผมจะบูลลี่เขา ไม่ให้ออก ขอโทษได้ปะล่ะ ก็ผมไม่ให้ออกอะครับ ผมไม่ให้ออกอะ <laughs> ทุกคนอย่าด่าผมนะ ก็ผมไม่ให้ออกอะครับ ก็ผมไม่ให้ออกอะ ทำไมอะทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ โอ้ทุกคน ผมบูลลี่เขา มาเนี่ย ยังไงก็ตายอ่ะ อ่ะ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  คะแนนผมไม่มีครับ ถ้าเล่นสายนี้คะแนนจะไม่มีเลยนะครับ ไม่ได้ทุบเครื่องอะไรเลยอะ เซ็ง ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราได้ จับแทงได้ทั้งสองคน โห คือแต้มเขาไม่มีเลยผมขอแคปไปก่อนนะ เอา โอเค โอเคครับ เอาเพื่อความสะใจพอนะ ไม่ต้องอันนี้นะ ไม่ต้องเอาไปเก็บแรงนะ คือมันไม่เหมาะกับการไปเก็บแรงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นการเล่นฆาตกรหรือ Survival ตัวไหนนะครับโปรดติดตามรอดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้ะ